เนี่ยโอกาสที่จะไม่รอดอะสูงอะไรแบบนี้จะปั่นจะปั่นพี่มี่เฉยแต่ว่าจริงๆอะเมตารอดแล้วเมตาไม่ได้เป็นอะไรพามันมันไปวันเนี้ยหมอบอกว่ามันติดเชื้อว่ะ
แล้วน้องเป็นไงบ้างอ่ะทำไมมันติดเชื้อเราเบสดูแลมันปะเนี่ย
ว่ามันมันไม่รอดก็คือไม่รอดอะ
ไปข้างล่างเลย
ก็คือลาออกจากช่องแล้วไป สวัสดีค่ะพบกับ channel คำสิงแฟมิลี่นะคะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มนะคะสี่ทุ่ม ขออภัยมือเจ็บสี่ทุ่มนะคะเรามาส่งพี่มี่พี่มี่จะไปเกาหลีเพราะว่าพี่มี่ขอลาออกจากช่องคำสิงแฟมิลี่พี่มี่บอกว่าพี่มี่ขอลาออกแล้วเพราะว่าเบสใช้งานหนัก
ใช่ไปใช้งานหนักมากทำทุกอย่างเลยล่าสุดเนี่ยทุกคนดูคลิปใช่ไหมที่เบสอ่ะไปเย็บแผลล้างแผลใช่ไหมเห็นไหมฉันต้องกดคอเบสไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่านางดิ้นไงแล้วคือก็ต้องเห็นเขาทำแผลไง
ก็เลยไปเกาหลีเลยเพราะเบสใช้งานหนักอะไรวะไปกี่วันนะ
ไปประมาณ ปีหนึ่ง
ไปปีหนึ่ง ก็คือลาออกจากช่องแล้ว
ก็ทำแต่ทำแบบว่า
ทำยังไงวะมันทำได้เหรอวะ
นิดหน่อยไงก็คือยังอยู่ในไลน์กลุ่มอยู่ก็คือช่วยคิดคอนเทนต์หรือว่าแครอทไม่ว่างตัดต่อก็ส่งงานเล็กน้อยมาให้ตัดต่อรีวิวได
ทำอะไรวะ
น่าสน้ใจ
จะรอดูนะนะแค่เรานะรอรอดูนะ เดี๋ยวไปส่งพี่มี่ยายร้องไห้แน่นอนทุกคนรอดูเลยพี่มี่ไม่อยู่ไปไปไปเดี๋ยวไปส่งพี่มี่ดีกว่า
อันนี้เป็นว่าไม่ดีอ่ะ
ขอดีใจด้วยกับพี่มี่ดีกว่า พี่มี่แครอทลาออกแล้ว
อันนี้ ไปเราไปหา เอ็น ซี ที กันเถอะสรุป
ไปช่องคำสิงแฟมิลี่แฟมิลี่จะมีแต่เบสแล้วเว้ยเพราะว่าทีมงานพากันลาออก
ไม่อยู่แล้ว
อะไรวะมือ
เข้าทางกันมั้ย
มือก็เจ็บต้องมาถือกล้องอีกอ่ะเอาเข้าไป
ส่งต่อครับ
ขึ้นลำบากเนาะ
บ๊ายบาย ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ เป็นคนสวยค่ะ
พี่มี่ไม่อยู่แล้วอ่ะแล้วคิดดูดิแล้วเบสแบบ ไม่ค่อยสบายอ่ะทุกคน แล้วแบบปกติพี่มี่ก็จะปลอบเบสแต่ไม่มีพี่มี่ปลอบแล้วอ่ะ
ดึงดราม่าอีกแล้ว
เอ้าจริงๆนะเว้ยปกติเบสจะแบบ เครียดอ่ะแล้วพี่มี่ก็จะปลอบเนี่ย
ยายยายไปขอ
อะไรนะยายไปปลอบ
เออเดี๋ยวยายไป
ยายไม่เข้าใจวัยรุ่น
โอ้ยยายร้องไห้ทำไม
โอ๊ย ยายร้องไห้
ยายทีเนี้ยจะบอกใครดี
ยายร้อง
ให้
พี่มี่ไปทำไมวะ
ไปแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็กลับมาแล้วแป๊บเดียว แป๊บเดียวไง ไปเรียนหนังสือเดี๋ยวก็กลับ
เออ
ยายก็คิดฮอดทุกคนลูกยายทุกคน
อ๋อ เอาละ
ยายร้องเหมือนเด็กเลยอะ
เราสองคนห้ามร้องเดี๋ยวยายร้องหนักกว่าเดิม
อย่าเศร้าเลย
ยายก็ตกใจซื่อ
<laughs> ตกใจอะไร
เราต้องไม่ร้องไห้ เพราะว่าร้องมาเยอะแล้ว
เออ
เบนร้องมาเยอะแล้วพี่มี่จะไปแล้ว ไม่ไม่แค่ไปเรียนต่อมันไม่ได้แบบว่าไปไปเรียน
ไม่ได้มาเจอไกล
การไปเรียนต่อคือสิ่งที่ดีทุกคนเราต้องสนับสนุนเว้ยใช่ยายเขาแบบไปเรียนต่อ มันเป็นความใฝ่ฝันของเด็กหลายๆคนอยากไปเรียนเมืองนอกอะไรอย่างเงี้ยเออเบลก็อยากไป
ก็เธออยากไปไหม
แต่ฉันมีภาระที่ต้องทำต่อให้จบ นั่นก็คือถ่ายละคร
ใช่แล้วถ่ายละครจบเบสก็ไปนะทุกคนรอนะ
เรียนอะไรวะภาษาเกาหลีใช่ปะ
ใช่
เรียนภาษาเกาหลี
ใช่
안녕하세요
อันยองอาเซโย
รวยแล้วไป
ร้องไห้อีกอ่ะ
ไม่มีใครนอนด้วยแล้วนะ
ไม่อวยไป
กินยาให้ตรงเวลา
พอแล้ว เออ
เออไม่มียาก็บอกนะว่าได้นะว่าซื้อมานะเข้าใจไหม
เออเออโอเค
เออถ้ายกตะกร้าไม่ไหวก็บอกเบสเดี๋ยวเบสไป
ไป
โอ้โหถ้ายกตะกร้าไม่ไหวก็บอกเบส
ถ่ายถ่ายแล้วเบสยก
ก็บอกเบส
เออไปไปไป
เบสเอามือไหนวะ
มาเรียน
เดี๋ยวโทรมาหาถึงนู่นแล้วเดี๋ยวโทรหา
ไป
ค่ะ
ก็คือกลับมาพูดไทยไม่ได้แล้วนะพูดภาษาเกาหลีอย่างเดียว
ใช่
อาสมัครถ้ามันกันตอน
ไป
ไม่ใช่เกาหลี
โอ้ โอปตุเก อาฮะสุกะสุกะ
บาย บายบายแฟนคลับช่อง Kamsing Family ไว้เจอกันปีหน้า
เศร้าเดี๋ยวเศร้า
ปีหน้าหวังว่าจะขึ้นมาห้าล้าน sub นะ รีบๆ sub
สาธุห้าล้านซับ โอ้ยไปแล้วอ่ะ แครอทมึงต้องเป็นคนที่ปลอบกูแล้วแหละ เฮ้ยอย่าพูดดิ เวลากูเศร้าอ่ะเวลากูเนี่ยโดนหมากัดหรือเวลาถ่ายละครเหนื่อยมึงต้องปลอบกูแล้วแหละกูไม่มีใครแล้วนะ กูอยู่คนเดียวแล้วนะที่บ้านอะ เศร้าอ่ะ ไปเถอะ บ๊ายบายโอ๊ยเจ็บมือบ๊ายบาย ไม่รู้จะใช้มือไหนเลย ไว้เจอพี่มี่ใหม่ปีหน้านะคะทุกคนโหนานเหมือนกันนะ
โคตรนานเลยอะพี่วี่ไม่อยู่เหงามากเลย
เออ เออใช่ยายเหงา ยายเหงายายร้องไห้ เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเบนมีอะไรไปโทรระบายกับพี่มี่โทรเอา กูจะแกล้งแบบโทร
ตอนแรกจะแกล้งเลยได้คิดอะไรวะ
โทรไปปั่นเว้ยเอาคนเขาก็รู้ดิเออโทรไปปั่นเว้ยว่าแบบเมตาเมตา
ป่วยป่วยป่วยโดนกัดแล้วก็ซึม
ป่วยหรืออะไรเงี้ย เออแล้วก็รอดูว่านางแบบวิดีโอคอลไปหน้านางจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้วะเออ
เออน่าสนใจน่าสนใจ
เออเดี๋ยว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 อยู่ไกลก็แกล้งได้คนมันเก่งโอเคปิดกล้องนี้กูปิดไม่ได้อะโอเคบ๊ายบาย
หนึ่งสอง
บ๊ายบาย นี่แผลน้อง นี่แผลเมต้า เมต้าซึมมากเลยลูก เมต้าโอเคไหมลูก โอเค โอเคไหม เอาหลับเฉยทุกคน เอา เอา จะหลับจะหลับทุกคนดูดิ โอ้ยสงสาร จะหลับก็นอนไม่ได้ เจ็บแผลต้องนั่งหลับ โอ้ยน้องอ่ะต้องทำแผลอยู่นะคะ เพราะว่าแผลเนี่ยคือเหมือนกับว่ามันยังไม่สมานกันเนาะแล้วแต่ว่าเชื้อโรคอะไรแบบเนี้ยคือตอนนี้ไม่มีแล้วนะคะ คือน้องก็รอแค่แผลหาย น้องก็จะกลับมาเป็นปกตินะคะเบสจะบอกพี่มี่ว่าเมต้าติดเชื้อมีโอกาสที่จะเสียชีวิต เพราะว่าเมต้าแบบเป็นหมาอ้วน หมาอ้วนเนี่ยเวลาเป็นแผลเนี่ยจะรักษาได้ยากกว่าหมาที่แบบน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์แต่เมต้ามันอ้วนมากมันเกินเกณฑ์ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะไม่รอดอะสูงอะไรแบบนี้จะปั่นจะปั่นพี่มี่เฉยแต่ว่าจริงๆอะเมต้ารอดแล้วเมต้าไม่ได้เป็นอะไร
ได้ยินไหมจ๊ะ
ฮัลโหลได้ยินพี่มี่ได้ยินเบสปะ
ได้ยิน
พี่มี่เมต้าเบสพามันมันไปวันเนี้ยหมอบอกว่ามันติดเชื้อว่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เขาบอกว่าแบบมันโดนกัดลึกแล้วแบบมันเป็นหมาอ้วนแล้วแบบมันก็เลยแบบคือจริงๆอะถ้าเกิดไม่มีหนองอะก็จะไม่ติดเชื้อแต่ว่ามันอะมีหนองไง น่าจะแบบสกปรกมาไม่รู้ว่าหมาที่กัดอะเขาฉีดวัคซีนหรือเปล่า
เอ้าแล้วน้องเป็นไงบ้างอ่ะทำไมมันติดเชื้อแล้วเบสดูแลมันปะเนี่ย
แต่ว่าหมออะวันนี้หมอบอกว่ามันติดเชื้อแล้วโอกาสที่จะไม่รอดอะสูงเพราะว่าน้องซึมด้วย
ไม่ใช่ยายปล่อยมันออกจากบ้านหรอมันเลยติดเชื้อ
ไม่มีใครปล่อยออกจากบ้านมันอยู่บ้านตลอดไม่คือแผลมันลึกเว้ยมันไม่ตื้นขึ้นเลยเว้ย
มันลึกขนาดไหน
เขาบอกว่าไม้บรรทัดหนึ่งอะ ไม่ใช่ถามไฮดิใช่ปะ
โห
ใช่พี่มี่เรื่องจริง
โหแล้วหมอเขาไม่เขาฉีดยาให้มันหรือยังแล้วเขาตรวจเลือดยัง
ตรวจเลือดแล้วตรวจเลือดแล้วถึงรู้ว่าว่าน้องอะติดเชื้อ
ใช่เพราะว่าแบบว่าหมอเขาบอกว่ามันซึมซึมแล้วก็เลยแบบขอตรวจเลือดหน่อยเบก็เลยให้ตรวจเลือดแล้วผลก็แบบว่าออกมา
แล้วพวกแกดูแลน้องดีปะเนี่ยเอาดี
เอาก็ดูแลปกติเลยพี่มี่จริง
เอาจริงๆเบสเบสอะดูแลดีที่สุดแล้วแต่ว่ามันมันไม่รอดก็คือไม่รอดอะเพราะหมาเรามันอ้วนอะ
ๆมันต้องรอดแม่เอามันต้องรอดเมต้ามันต้องรอดมันเป็นหมาเก่งมันเป็นหมาน่ารักมันเป็นหมาที่อึดถึกทนมากๆมันต้องรอดดิ
อะไรนะเปิดกล้องไม่คือตอนนี้เบสอยู่บนห้อง
เปิดกล้องเดี๋ยวนี้เลย ไม่เอาเปิดกล้องจะไปดูเมต้า
ไม่ตอนนี้เบสอยู่บนห้องอยู่กับไฮเบสพักอยู่
จริงจริงพี่
ลงไปข้างล่างเลยเธอต้องพาลูกฉันไปหาหมอทุกวัน
เบสพาไปทุกวันแต่ว่ามันซึมไง
แล้วเขาฉีดยาให้ยัง
ฉีดแล้ว
เมต้าเป็นไงลูกติดเชื้อเหรอ
ใช่
เมต้าซึมเห็นปะมี่อาดูหน้ามันมันซึมเว้ยดูหน้า
ติดเชื้อเหรอ
เออ
มัน
แม่ไม่อยู่หนีมันไป
มันซึมแต่มันนั่งได้
มันนั่งได้แต่มันซึมไง
ไปเฮ็ดหยัง มึงอยากไปนี่จากเมื่อไหร่
ก็ต้องเรียนไหมยายมันสมัคร
เฮ้ ย
มันนอนไม่ได้ไง มันเจ็บแผล มันต้องนั่งอย่างนี้ แล้วมันก็เลยซึม แล้วมันจะไม่รอด เพราะว่ามันเป็นหมาอ้วน
ไม่เมต้า เมต้าครับมองแบบนี้เร็วเมต้าครับ
อืม
เห็นไหมมันซึม มันสนใจที่ไหนอะ
เมต้า ฉันได้ยินเสียงแบบนี้ไหมลูก
มันจะตายแล้วมี่ดูดิเสียงหัว
เบสอย่าไปค้ำมันดีเดี๋ยวมันเจ็บเบสอย่าค้ำมันเดี๋ยวมันเจ็บ
อะไรวะ
ทำไม่ได้แล้ว
มันจะเจ็บอืม
มี่ถ้ามันตายมี่ทำไงอะ
ฉันก็จะร้องไห้
นี่มันที่ใกล้จะตายแล้วมึงร้องเลย
เราไม่บินกลับมาเหรอ
มันจะบินกลับได้ไงมันโควิดนะ
เออว่ะมันต้องกักอีกสิบสี่สิบสี่เนาะ มันซึมเว้ย
คะ
เห็นป้าบอกแล้ว มันมันซึมจัดเลยเนี่ย
โอ้ยแกอย่าปั่นดิ
ปั่นอะไรวะ
แกอย่าปั่นดิ ไม่เอา น้องยังแลบลิ้นอยู่เลยน้องจะตายได้ยังไง
เออ มันไม่ตาย เป็นล้อเล่น แค่นี้แหละ โทรมาแกล้งแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรเป็นแกล้งเล่นเฉยๆ มันยังไม่ตาย
เนี่ยแล้วแกก็ชอบแกล้งคนอื่นแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งจะต้องมีคนที่แกล้งทำให้แกร้องไห้นอกจากหมากัดแกร้องไห้
ก็แกล้งเท่านี้แล้วกัน มันแกล้งยากอ่ะ เพราะเมต้าไม่ได้เป็นอะไรหนักขนาดนั้นนะคือเมต้ามันยังแบบ
ไม่ซึมจริง
มันเออมันไม่ได้ซึมขนาดนั้น คลิปนี้ลากันไปก่อน นอนพักแล้วทุกคน เมย์ก็เจ็บ บ๊ายบาย เจ็บเจ็บ เจ็บนี้ อีกนาน เจ็บนี้ไม่ลืม บ๊ายบาย